ลาบก็ห่อ กัวจุจี จีก็ทำไมต้ม กราบสบายดีตอนสวยๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้สิออกเมื่อหน้าอะนะสิเอาห้ำออกเมื่อหน้า กระเป๋าสบายแน่เฮ้ยแนวหลอกไปใส่เลยเฮ้ยลูกเอาไปเล่นใส่แล้วคือบ่มีแนวขาด อ้าวบ่เห็นซ้ำ กำลังว่าสิหลอกเพื่อนเอาห้ำออกเมื่อหน้าอะนะ แล้วก็สิออกไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเลย สิขี่รถจักรนะออกไปแต่บ่ฮอดหน้าดอกทางมันยากฮอดแต่บ่อนน้ำหั่นแหละแล้วก็สิจอดไว้หั่นแล้วก็ย่างเมื่อต่อ
ไปคง
กล้ากินบ่ ไป
ไปไหน
ไปก็ไปบ่ได้ว่าจังไดเด้อเลย ไปไปกินข้าวอีนุ่งตุ้งนั่งไอ้ทอง ส่วนลูกชายออกไปก่อนแล้วก็แม่ ทุกคนย่างออกแต่เช้า ส่วนลูกสาวก็ลูกเคยช่วยจังออกตะเวนเพลเลย
เออ
แม่เฒ่ากับลูกเขาไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวออกแข่งกันกันไปเท้า
ลูกเคยไปน้ำหลัง
กันไปเท้าออกแต่เช้า
ลูกชายลูกเคยเนี่ยฮะก็ลูกไปนอนจาก ตกแล้วนะนำให้เราก็ได้
เออมันสิบ่ดับบ่เนี่ย
จักแล้วมันบ่ท่วมมันก็บ่รับดอกติ ไปทางไหน
เฮ้ยไว้ทางนี้เลยวะ ไปอะไรซะ
เจ้าพาคุณตกไปทางหน้าหมดเลย
ตกตกนำกันเลย
เราบ่ได้อยากตกต้องจะได้เหยก็มีโดนเลย โดนเอ้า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 
โอ้ลงอ่อนระบบดีแล้วเนาะ
เนี่ยก็ยังว่าเอาออกได้อยู่แต่ว่าจะมาปืนแถวนี่แหละ แยกเอาเนี่ยจะเบิ่งกันบ่แปลงใหม่
แปลงใหม่ก็เละคือเก่า
ไปออกไปเบิ่งเขาเจ้าจะมันเป็นจังได แต่จะได้เกี่ยวอยู่บ่ห้อย ต้นแต่พุ่น ได้เลย
นี่ลงเนาะก็คิดว่ามันไปได้
ผู้แรกผู้ไปจอดอยู่พุ่นมันก็จะจอดพุ่น
นี่เด้เดี๋ยวนี้นี่ยังเกิด
อ่ะจอดอยู่เที่ยงก็จอดซะ
เอาลง
จะจอดอยู่เที่ยงเขาบ่โหลดนะ
เออ
เขาบ่ลากก็บ่เลยโหลดงามเจ้า
ใช้แต่เทียงเจ้าจะมีอีกแล้วเนี่ยนี่
บ่
โอ้ห้ำเอาห้ำไปส่งไม่เถ่าไป โอ้นักเติบเนาะ
เต็มที่อีกแล้วเนาะเบื่อสิฮอดเนี่ยถุงตัวนี้ได้ซะเฮ้ย
เนี่ยของเจ้า
ค่อยถือกระติบข้าวเลยเฮ้ย
เฮ็ดได้ซะ
มาค่อยถือซอยจับตุกหนึ่งมาน้ำเฮ้ยนักน้ำซื่อๆแล้ว
เอ อเอามาอันยังละลายเฮ็ดคือสิถือนี่
จะได้สนามกิน ยังกินยาอยู่ได้ ไปย่างให้กำลังใจเจ้าน้ำลังก็พอเลย
จะไปต้องมีกำลังใจแล้วเขาไปจากได้
เฮ้ยเจ้าอยากได้น้ำข่อยจะสิอยากได้น้ำไผ
นำผู้สาวเนาะ
ข่อยเป็นเมียเจ้าได้ ย่างเอานะนี่เด้มันไปบ่ได้ แต่บอกว่ากระเทยหน้าก็เจ้าก็ฟังรักใส่นะเขาบ่ให้เอารถเที่ยวเขาให้แต่คนย่าง คนย่างก็ยังลำบากเลยนะ นี่เด้หนทางก็ได้ เอาลงนี่ก็ลงบ่ได้พอดีรถตาย มันหลงก็จะตันไว้แนวนี้นะแล้วมันก็รถจักรไปบ่ได้บัดนี้ ยากแต่บอนเดียวนี่แหละแถวอื่นก็บ่มีดอก นี่เด้ ต้นไม้ล้มก็เจ้าก็ยังบ่เอาออก คนไปก็ยังอยากยากเติบนะว่าซั่นซะ มีแต่รัก แต่ยังว่า เดี๋ยวย่างบ่ไกลปานใด แต่ย่อเวลาลงอีกจักหน่อย จากสิได้ย่างไกลๆก็ ลดลงไปอีกจักหน่อย ก็ยังว่าได้ย่างแต่บ่อนนี้ขึ้นไป ดีกว่าย่างออกมาแต่บ้านได้เลย จนฮอดนา ฮอดเที่ยงเจ้าแล้วบ่เฮ้ยเจ้าสิมาหยุดอยู่เที่ยงกับเจ้า
เมื่อยเนาะ ทางก็จะเกี่ยวเขาแล้ว
เที่ยงไผเดี๋ยวจะมาอยู่ใส่ เออ ก็เจ้าเกี่ยวเลยเนาะ
เลี้ยงไผก็ตามแล้วเมื่อย หน้ามันยังละหย่อยนี่
เกี่ยวกระถือกี่แล้วใส่ โอ้พญานาคหน่อไม้
ปลาแดกปลาจัก
บ่นะหน่อไม้ น้ำหน่อไม้ต้ม เหนื่อยอะ เหือไล่ไข่เหยาไข่หย่อย มินเหนายังเลย
แล้วก็ปานพันนี้
เอ้าพักผ่อนซะเมื่อยเลยเดินทางต่อ ใกล้แล้วแหละ ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้วแหละ สู้ๆเด้อเฮ้ยแบกนะ
ก็เขาจะบ่งามเนาะ
มาฮอดแล้ว โอ้ เขาก็พอเบิ่งแต่แถวนี่แหละแถวใกล้ๆเที่ยงนี่แหละ บัดแถวลุ่มก็บ่ปานใด โอ้พอสารกระสุม เราจักเนี่ย เราสารกระจุ่มกระสุมไปทางไก่ไป เฮ้ยยังพอจะสิมาเห็ดโขงตัวนี้โขงยังสิพอ
ซุ่มใช้
เอากระสุม
ก่อแล้วก็ถิ่มลง
โอ้ก็แล้วก็ทิมตรงนี้ แต่ก็ตัวนี้จะกระทิมตรงนี้จะกระซานค่ะ <laughs> ก็กระหางมันแล้วก็
ก่อแล้วก็ถิ่มลงมันก็กง
เอาทีมตรงนี้มันโกงแล้วพอกระซานนะมันจะง่ายมันทำเราเลย ซานเหรอวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับลิตี้ โห สิอาบน้ำมันนี่ซื้อเสื้อผ้ามา จะมาสิอาบแต่เช้าแต่เช้าแท้ๆ
อาบน้ำแล้วเห็นหมูอาบคนกับ
จะออกมาหอดแต่เฮิงแล้ววะแก
ตกตุ่ม
จะออกมาหอดแต่เฮิงแล้วบ่
เออ
เออจะบ่เมื่อยบ่หยัง
ไม่ต้องมาแล้วอ่อนยังไง
ข่อยมาหาเจ้าข่อยคิดฮอดเจ้า
น่ะก็มาออกมาเนาะ
เออสวัสดีครับแล้วบ่ มาหอดหน้าแล้วก็สิเลาะขุดจิโปมนะ เลาะขุดจิโปมที่รอแหละก็ลูกชายนี่ ลูกชายก็มานำ จะมาหยัง
ให้ไง
จะมาหยัง
มา บ่
มาหาโปม
เออ
หาควายสวยแม่เด้อ เลาะหาควายมันเด้อ
แม่แม่
เอาบักลาถือกระถางให้แม่บ่
เออ
อ่ะแม่ให้ถือถังให้ เออบักลาถือถังให้แม่ ลองเหยียบน้ำเด้อ
แม่เจ้าเรื่องเหยียบน้ำด้วย
โดย ควายขี้งัวขี้ควายนะมึงสอมสิลองขุดก่อน สิมีอยู่บ่
พูดตัวแม่
เออ
ชื่อว่า นิดเดียว
ขุดขี้งัว
ดีมาก
ขุดจีจุจี
ที่
ขุดขี้งัวขุดจุจี
พูดชื่อว่า
โอ้ยเดี๋ยวล่ะมีคือกันเดี๋ยวล่ะ นี่เด้เอาทางมาแม่จะเก็บใส่ โอ้ พี่เด้บักลาไปนั่งทางนี้ มานั่งทางนี้เออ เออนั่งอยู่ห่มบอนนั่น
ใส่ไหม
ส่วนขึ้นเลย
ปลาบอลเนี่ยได้บ่
ไม่ได้หรอก
ปลา
เออ จุจี จุจีขี้งัว จุจีขี้งัวขี้ข่วย
อย่าขี้ก้อย
ขี้ค้อย <laughs> หน้าผากเกี่ยวขึ้นหนูเลยลูก
ไม่ต้อง
จะไปตำยัง ฮะ จะตำยัง นี่ดิ พักไปเสือขึ้นก่อน กูจีไปขัวกิน มันแข็งมันแสบนะจุจีมันแข็งเมื่อ
อุ้ย มันตดมือหัวเลยแม่
มันจะตอดมือเจ้า จุจีก็ตอดมือปรุงเนาะ
อืม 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 ฮะ
เมื่อไหร่เอาหัวออกที่เลยลูก เอาหัวออก
ยำแม่ แม่ไม่ยำแม่ไม่หรอ
มันมีจุดจี นี่เด้
มันออกไหม
มึงนี่แหละ มาขุดจีโปมได้จุดจีเนาะ
ยังไง
ว่ามาขุดโปมมันได้จุดจี
อุ้ย แม่
เอ๊ะ
มันบด
เบิดเลย ยัง
เลย
นี่นะถ้วยหนึ่งได้จำนี่ <laughs> ไปทางได้อีกล่ะ
ตั้งดู
ไปทางบุญไปน้ำนะยัง ถ้วยที่สองอีกนะ พอได้จิโปมก็ได้จุจีนี่แหละไปขัวเอาไปขัวกิน ลาทางมาให้แม่ลูก
นะ
เอาทางมาให้แม่ ลาไปนั่งถามแม่อยู่ห่มบ่นี้มันแดด เออ นั่งถามแม่อยู่ห่ม
ไม่ห้ามมันเมื่อแม่ไม่ทำเลย
คำจะได้เราบ่ทันได้เพนซ้ำ
มันเป็นตามมัน
พุดจุจีมากินเพนกันตีลูก
คือมาเป็นแพะมัน
โดย พุดจุจีเมื่อกินเพนก่อน
เนี่ย โอ้ยเห็ดอยู่นี่ ไม่ห้ามมาเนี่ย
ไว้ที่สาม โอ้ยลาเบาละ นี่เบา จุจีไง เออ จุจีไง จะคอยขี้ควายขี้งัวตัวนี้
ทำไม่ได้วะ
ได้ละเก็บเอาลูก
เนี่ย แล้วตอนนี้มันเขาเลย
ใช่
นี่ดิ
เอออย่าบอกว่าจะจกเด้อ แม่ซับมือขาดได้จุก
แม่
เฮ้
ตอนนี้นะมันเขาละดิ
เออเออ บางลาย่ำออกบางลาไปนั่งอยู่ห่ม กระทั่งป้าไปให้แม่ เดี๋ยวไปนั่งอยู่ห่มมันแดด
แม่นั่งทางนี้ด้วยแม่
โดยนางถามแม่อยู่ห่ม
แม่ก็นั่งนี่ด้วยแม่
โดย
แม่
เออ
ลงแม่
เออเออเออ นางถามแม่อยู่หันแหละ
เราว่าแม่บ่
โดยแม่เมื่อน้ำล้างบางลาเมื่อก่อนโลด
เออ
โดย
เจ้าซะ
เออแม่คุดมีคุดจูจีก่อน บางลาเมื่อโลด
จะเปิด
โอเค ให้เพิ่นเมื่อก่อนนะ เพิ่นน่ะอยากเมื่อแม่เลยว่าให้เมื่อก่อนก็บ่ใกล้ดอกเพียงไกลๆนี่แหละ
แม่ก็
เลยทุกคนกล้วยหนึ่ง เลาะบักเฮิงๆมันน่าจะเห็นกล้วยหนึ่ง นี่เลยจุจีก็ได้ สามกล้วยน่าจะได้ใช้ หาพอดี มันบ่ทันได้ขวดหลายนะ อีกจักหน่อยพู้นแหละ เขาเริ่มเลื้องจักหน่อยพู้นแหละมันจังสิขวดหลายบัดนี้ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ขวดหลายปานใด เด็กเทิงนั้นบ่เลิก นี่เด้ บ่เลิกปานใดตัวแม่ทุกคนนี่สอมเห็นมันเป็นเนาะๆสอมก็เลยเขี่ยเบิ่ง นี่กำลังไงมัน โอ้มัน โอ้ประมาณเบิ่งได้ตัวนี้กนตรงกนตรงกนตรง พูดเบิ่งตัวนะ กนตรงกนตรงเด้อ ปกติเบิ่งนี่มันสิมักอยู่เป็นคู่เด้ กนตรงกนตรงกนตรงนี่ดิ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะกนบ่ตรงปานใด คือจิโปมอีกก่อนนะ ให้อีกค่อยนึง หาจังหน่อยหมอสิเกี่ยวเขาเนี่ยโอ้บ่ทนคุด หลายแห้งหวยมันแบบว่า มันมาออกขวดควยแล้วมันก็สิออกตายนะบัดนี้ ไข่ไว้แล้วมันก็ตาย เออเลยทุกคนนี่ดิ สอนกันอยู่บ่ดิ โอ้บ่ได้สอนนะตัวเดียว นี่ ตัวผู้นั่นตัวนี้ โอ้ หมักเมาเริ่มสุกแล้วนะนี่ เบิ่งสิซีมก่อน สุกแน่เลยแต่ว่ามันสุกบ่ทันระเบิดนะนี่ เดี๋ยวสิกินก่อน หน่อยแต่มันดำๆมันสุกอยู่หวาน เอามาที่สมๆจังหน่อยค่ะ ออกสมๆมันออก เหลืองๆเอาแดงๆค่ะนะมันอยากสมๆลงมันสมๆ เออขึ้นมาชุกๆของบ้าน หมกเมาหน่อยนะ กินข้าวตุ๋นเลย เลาะจนเมื่อยเลยนะ บ่มีคอยคอยมันขดบ่ทันละลาย แต่บ่ถ่ายอีกจักหน่อยนะ บ่ได้บ่ได้ได้จิโปม3โตได้เบิ่งตัวหนึ่ง จุดจีได้กำหนึ่งนะ ก็สิเมื่อเฮ็ดกินแล้วบัดนี้ เฮ็ดแล้วนะ เพิ่นเล่นเอาไปให้พ่อเพิ่นเบิ่ง เห็นแม่มาได้แล้วเพิ่นว่า
จะได้ยัง เจ้าบ่พูด ไปแม่บ่
แม่
โอ
โอ้เอาไปอ่างพ่อเอาไปพ่อเบิ่งได้หลายบ่ล่ะพ่อว่าจะได้
้
ฮะ ได้หลายโอ้โหเป็ดน้อยงามขนาดจักโตได้2 4 6 2 4 6 8 10 12 13โต ยังเบิด13โตนะ <laughs> อยู่ได้ จุจีบึ้งจุโปมเทน้ำใส่มาจุจีกิน อยากเลยได้นี่ก้อนก้อนสิเกลือดอกเดี๋ยวเที่ยงเพลนก็ยังอยาก เอาสิเกลือหัวอาหาร เอากิน กิน มันจะเอา ข้าวสารเกลือแม่มัน เอ้าแม่มัน เบิ่งเอาไปสุมมุมไว้ ถ้าสัน เอาแม่มันออกเข้ามาไหมเนี่ย เก็บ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  เอาให้ลูกมันกินจีก่อนนะเฮ้ย พอดีไฟเป็นฐานจังสิปีงก็เหาะ ลาบอันนี้เนี่ยขางอยู่ไหนแล้วคือขางบ่อยู่ สิเสะก็หอกปีกก่อนนะ ต้นนี้ก็ขวดจุจีขวด พอดีจุจีสุกพอดีปิ้ง ก็หอกเลย ปั่นจนขามันหลุด เก็บผักหอมก่อนนะ เก็บผักหอมไว้ก่อน ดิเอาอยู่ลุมมัน ผักหอมจีน สุกแล้วนะนี่ ข้างนี้ดูดีเลย <laughs> แต่ว่าข้างนี้มันไหม <laughs> ลงเบิงอู้ดำคักขนาดที่เอาไปพักก่อนบัดนี้ มึงเด้อเฮ้ยของแสบเจ้าเสียหายเบิดเลย
เออ
มันไหม <laughs> ดำปื้อปื้อ
เป็นแม่นเนาะ
ไอ้ได้แต่มันหลงจากก็บ่มาเบิ่งเนาะ สิพักก่อนได้เป็นแอ้ไม่เหีไม่เหีก็ฮักพอดี เฮ้ยผักใช้กันเบิดเลยบ่เฮ้ย
จ้า
ตับเต็บมันก็ได้ บ่เคยลาบจักเทื่อนะลาบกะหอ ครั้งแรกนะนี่ ลาบกะรอก ชิมตับมันนะ โอ้มันอีหลี เคี่ยวมันหน่อยผักเทื่อละหน่อยนะแล้วก็เอาใส่ถ้วย สิบ่ให้มันสิได้บ่ต้องกระเด็น จีปรุงเลยนะ ใส่น้ำต้ม พอดีลาบก็ห่อออก กลัวจุจี จีก็ทำไมตุ้ม มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ลาบก็ห่อออก กินก่อนพอแล้วได้เราบัตรละมาอายากนะ เดี๋ยวอยู่ จิปมก็ได้ซับโตได้จิปม
จีมัดเนี่ย
น้ำมันแข็ง
แข็ง น้ำมันแซ่บคือน้ำหาเอาคือตะกี้เนาะ เอาไปคือ
อันใหม่ให้มันคมจังนะ
พอดีแล้วมันจังคมอำลำ
มันคมอำลำมันคมเนอะ
เนี่ย
มันไหม ลง
ปี
ลูกวาบวาบเว้ยน้ำมันลาย
ว่าเพิ่นผู้จอมเพิ่น เอาให้มันขนม เอาไม่โอ้บักซี่ขึ้นคือโอ้เศร้าเศร้า
อันชินที่ก็ตีกลอง
มันจะเอาเอง
ที่ก่อนจะได้5 กับ 12 โมง
12 โมงอย่าเด้ม
เป็นโมง
โจมกับปุ๊
บ่ายแล้วมั้ย
ก็เอาสามอัน ขนม ก็โจมกับปุ๊โอ้ยดูสิเอาหลวงเอาหลาย ก็ซ้ำนั่นแล้วมัน
จำนี่ฮะคนเล็กหน่อยผู้อื่นค่ะบนไหนเช่น คันบอกไปก็พวกนี้โอ้แต่กายดึงเขาโลด เสร็จแล้วพ่อแม่ก็บอกไปจ่ายเด้ ให้เช่นอยู่ช่องแถวเพิ่น คมอยู่พ่อใหญ่
ผมนี่
ก้มใบใหม่แล้วเลย ข้างหลังมันพูดออกแน่แล้ว กำลังบ่ายโมงตีกองแรกเลย กำลังบ่ายโมงเจ้าหน้าที่หาหน้าที่อีกหนึ่ง ยำปืนอยู่เฮ้ย หัวเปอะ เพชรเบิดแถว
หาเพิ่นเป็นครูบาสามขา
ผักก็บอก
ในบ้านใหญ่แล้วว่าน้ำมันงูเหลือม เอาไปท่าเขา คุ้ยเขาหัวให้มันหู
เด็ดตากไว้
แล้วก็เลยเอามา
จะหน่อยอันเอาใส่ขวดไว้
ทาแพ้ทาอันมันบาดมันก็เท่าเขา แพ้เป็น
ใส่ตามันก็เช้าพอเจ็บตา
แพ้คนมันก็ชอบบ่
มันคือเท่าเหรอ
เขาบริษัทตามเขาทราบเขา มันเจ็บตาม มันเจ็บบางครัวทราบผู้ชาย มันเจ็บขางตาเจ็บตาตาถ้าเขาหาครัว
ไผแล้วมันอยู่บ่ายโมงสี่กองแรง
กูบ่เพาะกูบ่หลามันได้ ว่า กูบ้า
ผู้บ่าวผู้บ่าว
เอาที่เปล่าแล้ว
อยากมีทางไปก็พอไปว่าแล้วเนอะ
มีทำไปกับพายจะไปตีกงแรก
บ่ายโมงแล้วก็ตี
อยู่ว่าเนี้ย ไปก็ไปหมดแล้วบ่ตื้อ
3 โมงว่ะ
พอยันมุ่งเราบ่ถือบ่จัก
ให้เฮ็ดก็10 โมง ไปเลย10 โมง
มีทำไปก็ไปก็ไปตีกงแรก
เขาแล้วแล้วแม่ก็มามัดกระบองนั่น โอ้ เบิ่งข้อยก็สิลองมัดคือกัน โอ้หยุ่มก่อนเนาะให้มันพอดีกันจังมัดเทื่อเดียว โอ้ปากมันก็พับเข้านำบ่
พับแล้วแต่มันยวกออกพับเขา จับตัวมันเข่งๆ
วิธีห่อกระบองก็ยากเด้อมันได้ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็เลย
แต่พอเห็ดเรื่อยๆก็ยังบ่เป็น
จะลองมัดเองนะตอนนี้ เราก็พอเอาคน ไปจุ่มหมองนี้กันจะยุ่มจะได้แม่บ่นี่ บ่แม่ เฮ็ดจังซี่บ่
เออเอาหักเขา เบิ้งเสร็จบ่ พับเขาคนเบิ้ง
ใช่แม่ มันเป็น
โมตัวนี้เอาตัว นี้เอาตัวนี้
ยาวขนาดนั้น
โอ้
ใช้ภาพจะได้ไหม ภาพจังซี่บ่
เบิ้งนี่เฮ็ดสิเบิ้งแม่สิบอก
โอ้ฮักตัวนั้นเขาก่อนบ่
เขาอันยากกว่านี้ ผับเนี่ย
โอ้มามามา
นี่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่นี่แล้วก็คมนี่ คมเขาเลย นี่ นี่ มัดไว้
แล้วก็มัดเนาะบอลนี้
อืม
เบิ่งแบบมันก่อนได้ก่อนมัดกันเลย นี่แล้วเลยทุกคน
แล้วก็ขาย
ของโซนั่นนี่
ดินจะเป็นขาย
มัด อันหนึ่ง นี่ดิตัวนี้ของแม่ ก็คล้ายๆกันอยู่แต่ของสอมบ่เนียนแต่ของแม่ปานใด <laughs> เด้ แล้วเลยนะ ตัวนี้ของแม่ตัวนี้ของสอมสองเหลี่ยม ใหญ่ แต่ก็คล้ายกันอยู่ดอกกับของแม่นี่เด้ นี่เหลืออีกสองอัน ให้แม่มัดมันมัดบ่เป็นแต่เช้า โอเคนะคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจสะออมในคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบาย